ดีครับพบปะกับสังวาลงานปั้นเนาะครับเมื่อนี้พาท่านผู้ชมไปส้ม ลุงจักรเนาะเพราะเพิ่นเคยหมาน คือเมื่อวานนี่เพิ่นไปทางอุดรเนาะ ไปวัดปู่เสียนเพิ่นก็ได้ตัวเด็ดตัวดีมา เมื่อนี้ที่พาท่านผู้ชมไปคุยเอาตัวเด็ดเนาะเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะ ช่วงนี้เพิ่นนั่งคุยกันเรื่องเลขนั่นล่ะ อยู่เฮียนพ่อลุงผาเนาะ พาท่านผู้ชมไป ถามเอาว่าเพิ่นสิได้ตัวใดงวดนี้เนาะ
ก็ได้ได้ให้มันใบหนึงให้ น้องเขาก็เพ่งกูละสองหาใบ โอ้ไม่ยังก็ได้ขายอยู่แล้วจังซี่แหม่อืม
ครับมื้อนี้ที่มาสอตัวเด็ดนำลุงจักรเนาะมื้อนี้
อืม
เพิ่นก็เว้าเรื่องตัวเด็ดเนาะมื้อนี้ก็เลย ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดงวดนี้เพิ่นก็คุยกันไปอยู่เนาะหั้งบ่ได้ฟังคักว่ามันตัวใดเนาะ มารุ่นคือว่านั่นล่ะมารุ่น
โอ้เอฟซีเอฟซี เอฟซีบ่ต้องห่วงเอฟซี
ว่า คุยคุยกันว่าได้ตัวใดก็ครับ
โอ้
ได้มา
ยก็จะมันมันบ่เป็นโต
บ่เป็นตัวก็
มันบ่เป็นโต
คิดว่ามั่นใจตัวใดก็เว้าไปโลดแล้ว
แต่ว่าเห็นเมื่อคืนนี่เห็นนั่นท่านนี่จกนั่นได้ห้า
หาหยังบัด
อืมผู้หนึงได้หกมันเขาบ่ห้าหกผมบอก
โอ้
อืมนี่ว่าจกเมื่อคืนนี่เบิ่งในโทรศัพท์ว่าจะจกยามใดล่ะวะจะจกโดนหลายชั่วโมงไปแล้วเห็น
ห้าหกติ
ผู้หนึงจกได้ห้าผู้หนึงจกได้หกโอ้ยมันห้าหกแล้วเนาะเลข มีหม้องซื้อบ่เนาะบ่ตันบ่ได้บ่เนาะ ไอ้เท่านี้แล้วได้เบิ่งเลขได้เบิ่งแต่เท่านี้ละ
เคยได้ยินว่ากำปั้นกำปั้นอิหยังได้ยินกำปั้น
เออ มันอันนั่นล่ะกำปั้นมันก็คือหาล่ะแล้วมันเข้ากันกับเลขอันนี้นั่นล่ะ เนาะเดี๋ยวบ่ต้องทายโดนหรอกมันสิบ่ออกครับนั่นมันสิบ่ออก
<laughs> ครับคือ
เอาหานี่ล่ะอืม
ได้ยินแต่ว่ากำปั้นเนาะเพิ่นก็ว่ากำปั้นมือก็เป็นห้ากำปั้นก็เป็นศูนย์เนาะเพิ่นว่าเนาะ ก็เลยได้ตีเป็นห้าศูนย์นำ ห้าศูนย์กับหกห้าเนาะ แม่นบ่
ศูนย์หกห้านี่แหละ
เออศูนย์หกห้าศูนย์หกห้าเฮาก็ว่าไปเนาะ
อืม
ศูนย์หกห้า
นี่เขาเจ้า
ก็
เขาสิว่าให้
พอดีเพิ่นซุ่มแซวกันเนาะครับเนาะเพิ่นซุ่มแซวกันก็เลย
อืม
คุยกันเรื่องเลขแหน่ก็ได้ยินอยู่แว่วๆก็เลยได้ย่างมาเนาะ
สิบบาทคูณห้าคูณสิบ
ได้ยินแว่วๆว่าเรื่องเลขตัวซั่นก็เลย
ไปเฮ็ดแห้งมันสิเป็นทุกข์ต่อของนี่
มา มาถามเนาะหาศูนย์ห้าหกศูนย์หกห้าเนาะเพิ่นว่าสิ ก็เลยได้ เอามาให้ท่านผู้ชม มาลุ้นนำกันงวดนี้วันที่สิบหกมีนาเนาะ
นี่เดี๋ยวนักหัวเฮ็ด
วันที่สิบหกมีนา
ไปถามหมอให้ว่าน้ำเศร้าแขนเศร้าเสียวคุณหญิงคุณนายชุดนั้นบอก
ครับ
โอ้ยมันบ่แม่นอะไร
วันที่สิบหก สิบหกมีนาเนาะครับเนาะวันที่สิบหกมีนาเฮาก็มาลุ้นนำกัน ว่า งวดนี้ ที่เป็นคือความลุงจักรเว้าบ่เนาะ เพิ่นว่าได้ยิน ว่าปู่เสน อยู่ทางโพ้นทางอุดรพุ่นล่ะเพิ่นว่า เพิ่นกำกำปั้นขึ้นเป็นเลขห้ามือก็เป็นห้ากำปั้นก็คือที่เป็นศูนย์ว่าซั่น เพิ่นเลยตีเอาเนาะ ว่าเป็นศูนย์ ศูนย์ห้าห้าศูนย์เพิ่นว่า เราก็มาลุ้นนำกันเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ พอดีได้ยินแต่เพิ่นซุ่มแซวกันอยู่เรื่องเลข ได้ยินแว่วๆเนาะก็เลยมาถามเพิ่นเฮียนก็บ่ไกลกันครับ เฮียนก็ อยู่ตรงกันข้ามเนาะก็บ่ไกลกันเพิ่นก็ซุ่มแซวกันอยู่ก็ มื้อนี้ก็สิไปสามไส้เนาะครับ เตรียมตัวที่ไปสามไส้ก็สิไป ธกสเนาะ พอดีได้ยินแต่เสียงซุ่มแซวกันอยู่ก็เลยได้ไปถาม เพิ่นก็ว่าศูนย์ห้าห้าศูนย์ ตัวหนึ่งกับศูนย์ หกห้าว่าซั่น จับศูนย์หกห้าใส่นำเพิ่นว่าเนาะ ศูนย์หกห้ากับห้าศูนย์เพิ่นว่าได้สองตัวสองหางเนาะ มื้อนี้แอดก็มาฝากเพื่อเป็นแนวทาง ขณะนี้ก็อยู่วะอยู่บ้านเนาะ ก็พอดีว่าตีขึ้นไปเฮ็ดงานอยู่คำเลาะ ก็พอดีแล้วงานจากบ้านพรเจริญมา ก็เลย ว่าติไปมาพักจักสองมื้อว่าติขึ้นคำเลาะแล้วจากพรเจริญก็เลยพอดี มีบุญอยู่บ้านของพี่สาวเนาะบ้านหนองแสง มีบุญบวชคือหลานเพิ่นที่บวชให้ ลุงของเพิ่น คือผู้เพิ่นเสียนั่นก็คือเป็น ลุงหลานก็เลยที่บวชก็เลยเฮ็ดเป็นกองบุญกองบวชเนาะ ก็เลยที่บุญแล้ววันที่สิบเจ็ด ครับ จังที่ได้ขึ้นไปคำเลาะเนาะ มื้อโฮมก็วันที่สิบสี่ อ่าสิบห้า ที่สิบห้าแล้วก็สิบหก ก็วันที่สิบเจ็ดก็ที่ได้ขึ้นคำเลาะเนาะครับ ขึ้นไปปั้นนกยูงใหญ่อยู่คำเลาะ แล้วจากคำเลาะไปแล้วก็ที่ขึ้นไปทางด้านเมก จึงที่ลงมาทางบ้านน้อยนาดูนเนาะ ช่วงนี้ก็เลยมาพักอยู่สองมื้อ มาพักอยู่บ้านก็ว่าที่ขึ้นไปคำเลาะเลยก็บ่ได้ขึ้นไปเพราะว่าก็ มีบุญอยู่บ้านพี่สาวทางบ้านหนองแสง ตำบลสำราญใต้เนาะก็เลยที่ได้ไปเฮ็ด ไปซอยเพิ่นซะเกิน กะวันที่สิบเจ็ดจังที่ขึ้นคำเลาะเนาะครับ ช่วงนี้ก็ มาจ้าจี้จ่อยกันอยู่ กับท่านผู้ชมอยู่หน้าบ้านเนาะ ช่วงนี้ก็อยู่บ้านกับท่านได้ไป จักหน่อยก็สิไป ธกสเนาะครับ ไปธกสกลับมาจังสิไปงานเพิ่น ครับผ้าส้มต้นกล้วย กล้วยต้นละสองเคี้ยเนาะครับต้นละสองเคี้ย เอามาจากดงสมบูรณ์เนาะครับ ต้นนั่นต้นเดียวแต่ว่ามีสองต้นเนาะครับเงาเดียวแตกออกเป็นสองต้น สองต้นเพิ่นว่าที่คงที่เป็นสี่เคี้ยต้นเดียวว่าซั่น ต้นนี้ก็ที่เป็นสอง ครับ ครับสุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมจงทุกความสุขความเจริญเด้อครับเด้อผู้เข้ามาชมในช่องสังวาลงานปั้นเนาะ วันที่สิบหกมีนามาลุ้นนำกัน ศูนย์หกห้าเนาะครับเนาะกับ ห้าศูนย์ ลุงจักรเพิ่นให้เนาะสวัสดีครับ